ปิดท้ายรายการแล้วครับ อาหารเกลี้ยง ไม่เกลี้ยงอย่างเดียวนะครับ อะไรที่เหลือนี่คือวัฒนธรรมของอเมริกันเลยครับ ไม่ใช่วัฒนธรรมไทยในอเมริกานะเขาจะเก็บอาหารหมด
ครับ
เก็บอาหารที่เหลือ แล้วก็
ไม่กินทิ้งกินขว้าง
ไม่กินทิ้งกินขว้างนะ <laughs> กินทิ้งกินขว้างมันก็จะเหลือแล้วเก็บอีก ราคาก็แค่92เหรียญ67เซนต์ ผมว่าไม่แพงนะครับถ้าเทียบมาตรฐานชีวิตที่นี่นะ
อันนี้ห้าคนเนี่ยห้าคนในทุก
5คนนะ ก็ตกแค่คนละ20เหรียญเท่านั้นเอง ถูกไหมครับ แล้วอาหารนี่เต็มที่นะของดีๆทั้งนั้นนะ เนี่ยครับ ก็ ขอบพระคุณทุกท่าน
ครับขอบคุณ
นะครับทุกท่าน ส่วนจะทิปนี่จะค่อยว่ากัน นะครับ ทิปก็โดยเฉลี่ยก็เดี๋ยวนี้เขา 10% 15% 15% เอาละ ก็โอเคนะครับ แล้วก็โอกาสหน้า จะเชิญท่านไปชิมอาหารชิมนัวทั่ว USA ที่อื่นต่อไป แต่ที่ไหนยังไม่รู้
มนุษย์อยู่ได้เพราะอาหารครับ
นะครับ แต่ว่ามาอาริโซนาได้มัคคุเทศก์
ครับ
นะครับ ได้มัคคุเทศก์ มหานิยมนะครับ ขอบพระคุณครับ แล้วก็พบกันใหม่ครับ อย่าลืมกดไลค์ และกดแชร์ทุกครั้งที่ดูของ สุนัยทีวีหรือสุนัยแฟนคลับนะครับ
นี่
ขอบคุณครับ
มาตรฐานนะครับ ชิมนัวทั่วอเมริกาของท่านดร.สุนัยจุลพงศธรครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
นี่ของพี่ต่างหาก